สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องกานอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องกานก็จะมา
อีมิ้นบอกมันอยากได้แหวน
รีวิว
มันอยากได้แหวนทองมันเก็บตังค์ซื้อแหวน
ลิปสติกค่ะ เป็นลิปสติก
บอกแม่แม่ไม่ซื้อให้
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
แม่
มันเป็นภาษาอังกฤษนะเราไม่ได้อ่านเห็นไหม
กายมันเติมตังค์ให้แล้วเนี่ยไปเติมน้ำแล้วเนี่ย
เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ให้ทายนะว่ามันเป็นลิปสติกจริงเปล่า
เออเอาเถอะ
แล้วมันจะมีเป็นตรงข้างๆ
กินน้ำก่อนดี
นะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันให้ดันขึ้น นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้สุดแล้วนะ จะรีวิวด้าน
อีตังแหวนก็หายแหวนดูแหวน
ซ้ายก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิปแดงนะคะ
เออนั่นแหละแหวนหกพันไม่ใหญ่
นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะคะ นี่อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ เราจะทาให้ดูค่ะ
แต่ผู้หญิงนะใส่น่ารักใส่สร้อยจี้หน่อยแต่ใส่สร้อยเยอะๆ
นะคะ จะเป็นอย่างนี้
แต่ก่อนเขาใส่ใหญ่ๆแล้วเขาก็มาใส่อันเล็กแต่แหวนนะเขาใส่อันใหญ่ใหญ่ประมาณ
เห็นไหมเดี๋ยวเราขอทาก่อน
อีฟ้าเคยใส่ช่วงนี้หายแล้วหายไปไหนไม่รู้ที่จะขายแล้วต้องซื้อของ
กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มาก เป็นอย่างนี้นะคะสี
เพราะว่าโทรศัพท์ก็มันได้ โทรศัพท์ไม่ได้นานแล้วแหละ
อันต่อไป ตรงกลางค่ะ ตรงกลางจะเป็นสีน้ำตาล สีแบบนี้นะคะ
ไม่ไม่ใช่ใช่อะไรเอามาให้เล็กอยู่ข้างหน้าแหละรู้สึกชมพูน่ะ
ค่ะมันก็จะท้ายนะคะกระดาษทิชชู่
อันเดียวไง หาในมือดี
อ่ะเอามาให้ทำไมอันเดียว
สี มันเป็นสีเขาเรียกว่าอะไร สีช็อกโกแลตนะคะ
สามอัน
สีน้ำตาล
สองอันเออสองอันอีกสองอันอ่ะ
แบบนี้นะคะ
เหมือนวิญญาณ
ต่อไปนะคะเป็นลิปสติกมันค่ะ ออกสีชมพูนะคะ ก็จะทาให้ดูเหมือนเดิม สีมันสวยมากกลิ่นก็หอมนะคะ ออกกระดาษมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ จริงๆสีสวยกว่านี้อีก เดี๋ยวเราจะทาให้ใหม่นะคะ สีไม่ออกนะ นะคะ สีนี้นะคะ
ครูเรวัตก็ย้ายออกไปแล้ว
ฮะ
ครูเรวัตก็ออกแล้ว
ทำไม
ที่เขาอยู่ห้องหมอไม่รู้อ่ะ น่าจะเบื่อ
นี่นะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ย้ายไปแล้วย้ายออกไปไหนก็ไม่รู้ ครูบัญชีเข้ามาทำงาน เข้ามาใหม่เป็นผู้หญิง
ค่ะก็ ขอเช็คก่อน สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะรีวิวอะไรไปชมกันเลยนะคะบ๊ายบาย